FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมพระเครื่องในรายการสำคัญอีกหนึ่งรายการนะครับ ขององค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา นั่นคือแผ่นปั๊มทองแดงนะครับร่ำรวยมั่งมีเหลือกินเหลือใช้ปี 36 ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ด้านหน้านะครับ ประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคูณนั่งยองนะครับ และมียันปรากฏอยู่2ด้านนะครับ ด้านบนขององค์หลวงพ่อ จะรู้ข้อความหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ด่านขุนทดนครราชสีมาร่ำรวยมั่งมีเหลือกินเหลือใช้ 2536 นะครับ ตรงขอบของแผ่นปั๊มเป็นลายไทยนะครับ งดงามมากนะครับ เป็นแผ่นปั๊มทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังและได้รับความนิยมมากๆนะครับ แผ่นปั๊มนี้มีเพียง1แผ่นเท่านั้นนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดแบ่งบูชาสำหรับแผ่นปั๊มแผ่นนี้นะครับ เพราะว่าเป็นแผ่นปั๊มที่ผมเก็บไว้บูชาประจำตัวของผมนะครับ ด้วยผมนับถือและศรัทธาในบารมีขององค์หลวงพ่อนะครับมากนะครับ ก็มีพระเครื่ององค์หลวงพ่อคูณหลายรายการที่ผมเก็บไว้บูชานะครับ เป็นพระประจำตัวนะครับพลิกไปด้านหลังนะครับ เป็นรอยแผ่นปั๊มอยู่ด้านหลัง อย่างเป็นธรรมชาติงดงามคมชัดและเข้มขลังนะครับ และถ้าหากโดนแสงกระทบก็เหมือนองค์หลวงพ่อท่านประทับนั่งอยู่ด้านหลังของแผ่นปั๊มนี้อีกองค์หนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ